วาไรตี้ db22 ภูมิใจเสนอ นวนิยายตื่นเต้นเร้าใจ จากผลงานของสยุมภู ทศพล แผนลับ แหกค่ายนรก ผมสอดสายสายตาหาเป้าหมายทันทีที่มองเห็นพุ่มไม้ที่เยื้องไปทางขวาไหวยั่ว ประสาทตาบงการให้ผมสาด M16 เข้าใส่จนหมดแม็ก เสียงร้องที่แผดออกมาแสดงให้เห็นว่าการยิงของผมได้ผลและเสียงปืนจากด้านดังกล่าวก็พลอยเงียบลงไปด้วย แต่อีกด้านหนึ่งยังคงระดมยิงพวกเราอย่างบ้าคลั่งกระสุนอีกหลายชุดของฝ่ายซุ่มยิงกระทบกับก้อนหินที่ผมแอบซ่อนอยู่สะเก็ดหินฉีกขาดกระจุยกระจายจนผมไม่สามารถเงยศีรษะขึ้นมาตรวจการได้อีกต่อไป พวกมันยิงกดหัวเราจนโงไม่ขึ้น ผมมองไปยังตำแหน่งที่เจ้าเชียนล้มลงและพยายามคืบคลานเข้าไปหาไม้จะปลดวิทยุจากหลังเจ้าเชียน ราวกับว่าพวกมันล่วงรู้ความคิดของผมพอโผล่ศีรษะออกไปนิดเดียวหากระสุนก็พลั่งพลูมาสกัดกั้นเอาไว้อย่างหนาแน่นและอีกหลายต่อหลายชุดก็สาดเข้าใส่ร่างเจ้าเชียนที่ล้มกลิ้งอยู่กับพื้นอย่างกับห่าฝน ผมหมดโอกาสเสียแล้วพวกมันมีมากกว่าที่ผมคิดเอาไว้เนื่องจากเราไม่เห็นที่ตั้งยิงของข้าศึก เพราะฉะนั้นทางเดียวที่เราทำได้ก็คือปักหลักยิงใส่กันอย่างดุเดือดเลือดพล่าน เวลาผ่านไปชั่วโมงเศษๆที่พวกเรายิงตรึงกันไว้เสียงกระสุนที่เบาบางลงแสดงให้เห็นว่ากระสุนของฝ่ายเราเริ่มร่อยหรอลงทุกขณะยังไม่ทันจะตัดสินใจอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาทหารรับจ้างคนหนึ่งก็กลิ้งตัวลงมาหมอบอยู่ใกล้ๆผมทำยังไงดีครับล่ามพวกมันบิดเข้ามาใกล้เต็มทนแล้วพวกมันมีมากเกิน พวกเราเหลือกันกี่คนผมย้อนถามออกไปพร้อมกับปลดล็อกถอดแมกกาซีนเปล่าออกไปจากตัวปืน ผมกับล่าม2ทางโน้นอีก3ผมตัดสินใจอย่างบ้าเลือดขึ้นมาทันทีมีทางเดียววิ่งฝ่ามันออกไปทางนี้แหละถ้าขืนอยู่แบบนี้มีหวังตายหมดแน่ไอ้น้องตกลงล่าม ทหารคนนั้นรับคำห้วนๆพร้อมกับขยับตัวลุกขึ้นมานั่งพิงก้อนหินผมให้สัญญาณกับพวกที่เหลือพร้อมกับเพ่นพรวดขึ้นยืนสาดกระสุนออกไปหนึ่งชุดเป็นการเบิกทาง และกระโจนวิ่งตะบึงไปข้างหน้าสุดฝีเท้าตามติดๆมาด้วยพวกยมพบาลไม่ปรารถนาอีก 4-5 คน พวกทหาร vietnam เหนือระดมยิงไล่หลังพร้อมกับวิ่งไล่ตามพวกผมมาติดๆ เสียงปืนที่ระดมยิงดังอื้ออึงเตือนให้ผมโกยแนบไม่ได้เหลียวหลังมาดูเพื่อนร่วมทาง ซึ่งแหกปากร้องเอ็ดอึงด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวจากพิษสงของปืนอากาที่ระดมยิงแบบไม่เลี้ยง ที่หมายป่าสาบเสืออันรกชัดมองเห็นอยู่แค่เอื้อมผมสะดุดเถาวัลย์หัวทิ่มลงจูบพื้นพร้อมกับทหารรับจ้างผิวดำสนิทยังกับนิโกรที่กวดตามผมมาติดๆก็ทรุดตัวลงนั่งพับเพียบหอกแหกๆเหมือนกับหมาบ้าแดดอยู่ใกล้ๆกับผม อีก3 คนละ ผมกระหืดกระหอบถามออกไป เสร็จหมดแล้วครับ ผมหายใจเฮือกใหญ่ขณะนี้เหลือผมกับเจ้าดำเอ็มอิ่มเพียง2 คนเท่านั้น2 คนในสภาพเช่นนี้มันจะหนีรอดไปได้กี่น้ำผมก็ยังไม่รู้ เหลือระยะทางอีกประมาณ5 กิโลเมตรก็จะถึงฐานปฏิบัติการของกองพัน610ทัศนวิสัยแจ่มใสแบบนี้ถ้าหากผมตัดสินใจเดินทางต่อไปเห็นทีจะไม่ปลอดภัยแน่ๆเราเห็นจะต้องซุ่มอยู่แถวนี้ก่อนจนมืดแล้วแล้วค่อยหาทางเข้าฐานปฏิบัติการกองพัน610โอ้เชื่อเหลือเกินขณะนี้ไอ้แก้วคงจะจัดการกระจัดกระจายเต็มไปหมดแล้วตอนเนี้ย ดำเอมอิ่มพยักหน้าไม่กล่าวอะไรออกมา ผมเริ่มใช้สายตาสำรวจบริเวณที่เราซุ่มอยู่ก็พบว่า นอกจากจะเป็นป่าสาบเสือแล้วมันยังหนาแน่นไปด้วยหนามเล็บเหยี่ยว ถึงตอนนี้ผมรู้สึกแสบไปหมดทั้งหน้าและลำคอเมื่อสำรวจตัวเองก็พบว่าทั้งผมและเจ้าดำเอมอิ่ม วิ่งฝ่าเข้ามาในดงหนามเล็บเหยี่ยวโดยไม่รู้สึกตัว ผมพยักหน้าให้เจ้าดำเป็นสัญญาณให้ตามมาและคลืบคลานเข้าไปในพุ่มหนามเล็บเหยี่ยวที่หนาทึบที่สุดด้วยความลำบากยากเย็น มันเป็นความหวังครั้งสุดท้ายที่ตั้งเอาไว้ว่าไอ้แก้วบ้าเลือดเหล่านั้นคงจะไม่บุกเข้ามาค้นหาถึงในกลางดงนี้แน่ และมันก็เป็นไปตามที่ผมคาดหวังเอาไว้ผมได้ยินเสียงพวกมันส่งภาษากันลงเลง ข้อความที่จับได้พวกมันสั่งให้ทหารยิงกลาดเข้าไปในพื้นที่ต่างๆอย่างเดาสุ่ม ผมรีบกดศีรษะเจ้าดำมอบลงติดพื้นดินทันที เสียงปืนคลางระงมขึ้นอีกครั้งหนึ่งแนวกระสุนฉีกต้นเสือหมอบขาดออกเป็นทางชั่วอึดใจเสียงปืนก็ยุติลงเป็นปลิดทิ้งและเสียงของพวกมันก็ค่อยๆห่างออกไป ผมค่อยๆหลับตาลงด้วยความเหนื่อยอ่อนซุ่มเงียบอยู่กับที่พักใหญ่เมื่อแน่ใจว่าปลอดภัยแล้วผมก็ค่อยๆชันกายขึ้นนั่งรีบสำรวจดูกระสุนปืนปรากฏว่ายังเหลืออีกไม่ถึง20 นัด ปืนพกที่เหน็บเอาไว้ที่เอวหลุดหายไปตอนไหนผมยังนึกไม่ออก ผมหันไปถามเจ้าดำเบาๆเหลือกระสุนอีกกี่นัดดำ ของผมเหลืออยู่แม็กเดียว เจ้าดำตอบสั้นๆพร้อมกับหยิบกระสุนแม็กสุดท้ายขึ้นมาเปลี่ยนแม็กเปล่าด้วยความคล่องแคล่วว่องไว ผมนั่งคิดอยู่ชั่วครู่ก็ปล่อยให้มันนอนพักผ่อนเพื่อออมแรงเอาไว้เดินทางต่อในตอนพลบค่ำ ส่วนตัวผมเองนั้นนั่งนกอยู่ชั่วครู่ก็เผลอตัวหลับลงไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยและอ่อนเพลียที่สุดในชีวิต ผมสะดุ้งตื่นอีกครั้งเมื่อเวลา 20 นาฬิกาเสียงปืนกลดังอยู่ห่างๆคงจะมีพวกเราบางคนหนีความตายผ่านมาพบกับไอ้พวกแก้วและก็เลยถูกซุ่มยิงเสร็จไปตามระเบียบ ผมกับเจ้าดำค่อยๆคลืบคลานออกไปจากซุ้มเล็บเหยี่ยวด้วยลักษณะดังเช่นกวางระแวงไพร เราจะต้องพยายามไปถึงฐาน 610 ให้ได้ก่อนสว่างพอฟ้าสางเราจะหาทางขึ้นไป ผมกระซิบบอกกับตัวเองในขณะที่คืบคลานเป็นงูกินหางอยู่ในดงหนามที่แหลมคมนั้น ตลอดระยะเกือบ5 กิโลเมตรจากที่ซ่อนถึงตีนฐานกองพัน 610 เราใช้เวลาเดินทางด้วยการคลืบคลานด้วยศอกไปในบางตอนเมื่อสวนทางกับทหาร vietnam เหนือที่เดินมาเป็นกลุ่มๆน่าแปลกที่สุดก็คือพวกมันเดินไปตามเส้นทางเดินในลักษณะที่ไม่ได้มีการระมัดระวังตัวใดๆทั้งสิ้น เสียงพูดคุยของพวกมันได้ยินถนัดชัดเจนผมรู้ทันทีว่าขณะนี้พวกมันคงจะเกาะฐานปฏิบัติการของกองพัน 610 เอาไว้อย่างหนาแน่นเสียแล้ว ผมรู้สึกหนักใจขึ้นมาทันทีไอ้การที่จะเดินขึ้นฐานกองพัน 610 ในเวลาเช้ารู้สึกว่าจะไม่ใช่ของง่ายเสียแล้วพวกมันจะต้องตรวจการเห็นผมทั้งสองคนอย่างแน่แน่ เมื่อผมคลืบคลานเข้าถึงตีนฐานก็ต้องหมกตัวอยู่ในพงอ้ออย่างเงียบเชียบ พลุส่องแสงที่ยิงจาก 610 สว่างโร่อยู่เหนือศีรษะไม่ขาดระยะ แสงสว่างขนาดหมื่นแรงเทียนทำให้ผมมองเห็นลักษณะภูมิประเทศอย่างชัดเจน ขณะนี้ผมและเจ้าดำกำลังหมอบอยู่ทางด้านหน้าของฐาน 610 มีถนนลูกรังกว้างขนาดรถบรรทุกวิ่งได้ทอดจากริมสนามบินซำทองพุ่งขึ้นสู่ยอดเขาซึ่งเป็นที่ตั้งของกองพัน 610 ซึ่งขณะนี้มองเห็นทึมๆอยู่ภายใต้แสงแฟร์ที่กระจ่างนั้น ผมจะต้องหลีกเลี่ยงการใช้ถนนเส้นทางดังกล่าวนี้โดยจะหาทางเลาะขึ้นทางด้านข้างแล้วส่งอาณัติสัญญาณให้ทหารไทยที่ประจำฐานอยู่ข้างบนทราบในโอกาสต่อไป รัศมีของดวงอาทิตย์เริ่มสาดขึ้นมาจากขอบฟ้าสายหมอกที่อ้อยอิงอยู่ตลอดคืนเริ่มจางลงบ้างเล็กน้อยเราทั้งสองคนค่อยๆแหวกพงอ้อออกมา แต่แล้วก็ต้องหยุดชะงักเมื่อได้ยินเสียงพูดของคนกลุ่มหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้ๆตัวเป็นเสียงภาษาไทยอย่างถนัดชัดเจน ผมแน่ใจในทันทีว่าขณะนี้ไม่ใช่มีแต่เพียงเราสองคนเท่านั้นที่แอบซ่อนอยู่ในบริเวณนี้ ชั่วอึดใจก็มีเสียงตะโกนกู่เป็นอาณัติสัญญาณดังออกมาจากพงไม้รอบตัว แล้วต่อมาก็ปรากฏร่างของทหารรับจ้างโผล่ออกมาทีละคนสองคน ผมลองคะเนดูได้ประมาณเกือบ100 คนทีเดียว และในจำนวนดังกล่าวนี้ส่วนมากเป็นทหารรับจ้างที่แตกมาจาก 607 เราสองคนออกไปสมทบทันทีเมื่อรวมกลุ่มกันได้ก็พากันปีนป่ายขึ้นไปอย่างเร่งรีบ บางคนที่มีระเบิดควันติดตัวมันก็จัดการโชว์สโมกสีเหลืองขึ้นทันที ชั่วอึดใจก็มีสโมกสีเหลืองจากยอดฐานกองพัน 610 ต่อมา พวกเราพากันมีขวัญและกำลังใจดีขึ้นทุกคนต่างก็รวบรวมกำลังเฮือกสุดท้ายพาตัวเองปีนป่ายขึ้นไปอย่างรวดเร็ว ผมกับเจ้าดำอยู่เกือบท้ายขบวนในขณะที่หัวขบวนเกือบจะเข้าใกล้รั้วรวดหนามของกองพัน 610 ซึ่งขณะนี้มีทหารรับจ้างยืนอยู่บนขอบคูสนามเพลาะชูปืน M16 โบกเป็นสัญญาณต้อนรับพวกเราอยู่ไหวๆ จรวด RPG พุ่งปราดผ่านศีรษะพวกเราขึ้นไปเบื้องบนยกรมเพชรหึง เป้าหมายก็คือกลุ่มทหารรับจ้างกองพัน 610 ซึ่งยืนสลอนอยู่บนหลังบังเกอร์นั้น จรวด RPG หลายต่อหลายนัดเริ่มยิงถล่มฐานปฏิบัติการของกองพัน 610 เข้าให้แล้ว เสียงระเบิดที่กึกก้องอยู่บนยอดเนินทำให้พวกเราบังเกิดอาการผวาผวังขึ้นมาทันที และยิ่งมองเห็นร่างของทหารรับจ้างกองพัน 610 ซึ่งยืนต้อนรับเราอยู่ผงะล้มพลอยลงกับพื้นด้วยแล้ว พวกเราก็ยิ่งตกใจจนคิดอะไรไม่ออกไปชั่วขณะ พวกเราทั้งหมดชะงักงันยังไม่ทันจะตัดสินใจประการใดเสียงรัวเป็นประทัดแตกจากรังปืนกลเบื้องบนก็ดังขึ้น พร้อมๆกับที่ร่างของทหารรับจ้างเดนตายที่ปีนป่ายขึ้นไปเป็นชุดแรกผงะร่วงกระเด็นลงมาหลายต่อหลายคน พวกที่เหลือต่างก็กระโจนลงข้างล่างกันเป็นทิวแถว ผมตะลึงงัน นี่คงจะบังเกิดความเข้าใจผิดกันเสียแล้วกะมัง ทหารรับจ้างที่แตกทัพตั้งใจจะขึ้นไปขอความช่วยเหลือจากกองพัน 610 เมื่อโดนระดมยิงด้วยปืนกลต่างก็พากันเข้าใจว่าขณะนี้บนฐาน 610 คงจะถูกเวียดกงยึดได้แล้วทุกคนต่างก็เปลี่ยนใจหันกลับวิ่งลงมาเบื้องล่างทันที อนิจจาทหารรับจ้างเดนตายเหล่านั้นอุปมาเหมือนกับหนีเสือปะจระเข้อย่างแท้จริงทุกคนพลัดเข้ามาในพื้นที่สังหารที่พวกไอ้แก้วได้ตระเตรียมเอาไว้อย่างแนบเนียน เสียงปืนอากาคลางระงมขึ้นมาเหมือนประทัดในงานตรุษจีนทหารรับจ้างกระเด็นไปคนละทางสองทางเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวเสียงตะโกนกูเรียกหากันเซ็งแซ่ระงมไปหมดไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร พวกเราต้องผจญกับศึกสองด้านจะขึ้นไปข้างบนก็ผละร่วงมาด้วยอำนาจปืนกลเบาแบบ M16 จะวิ่งลงไปข้างล่างก็เจอกับไอ้แก้วบ้าเลือดที่จ้องสังหารอยู่อย่างเหี้ยมโหดทารุณ ฉับพลันนั่นเองเสียงกระหึ่มของเครื่องบินก็แผดก้องขึ้นมาเหนือศีรษะ ผมรีบแหงนหน้าขึ้นมองท้องฟ้าความรู้สึกที่พุ่งออกมาก็คืออยากจะตายเสียให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเสียเลย เครื่องบิน T-28 3 ลำบินเกาะหมู่อยู่บนท้องฟ้าที่แจ่มใสนั้นถ้าเป็นเหมือนอย่างทุกคราวในขณะที่ผมมีวิทยุอยู่ในมือ ผมสามารถที่จะ control T-28 ทั้ง3เครื่องนี้ให้ถล่มที่ตั้งยิงของข้าศึกได้อย่างสบายอารมณ์ อนิจจาขณะนี้เครื่องบินของฝ่ายเราเองเปรียบเสมือนพญามัจจุราชที่ตามมาทวงชีวิตและเนื่องจากขาดการประสานงานทางวิทยุเครื่องบินเหล่านั้นจะต้องเข้าใจว่าพวกผมเป็นทหาร vietnam เหนืออย่างแน่นอน และยิ่งไปกว่านั้นพื้นที่ที่เกือบจะเป็นที่โล่งย่อมจะเป็นเป้าหมายอย่างดีของมัจจุราชเวหาทั้ง3เครื่องนั้น T-28 ทั้ง3เครื่องเริ่มจิกหัวลงต่ำในลักษณะเหมือนกับเหยี่ยวที่โฉบลงมาหาเหยื่อปืนกลอากาศที่พ่นออกมาจากปีกทั้งสองข้างเป็นประกายแปรปราบน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก ผมหมอบติดกับก้อนหินใจนึกถึงวิทยุที่ติดหลังเจ้าเชียนแล้วอดโมโหตัวเองไม่ได้ ถ้ามีวิทยุอยู่ในมือทางรอดย่อมจะมีและเหตุการณ์อันน่าบัดซบอย่างนี้จะไม่เกิดขึ้น แต่ก็ไม่มีทางเลือกเสียแล้วผมหลับตาลงด้วยความขมขื่นนึกถึงสุภาษิตของแมวบทหนึ่งขึ้นมาทันทีมีดแมวเมื่อมีโอกาสก็มักจะฆ่าแมวได้เหมือนกัน อนิจจาอากาศยานที่ผมใช้เข็นฆ่าข้าศึกมานักต่อนักบัดนี้มันกำลังจะกลายเป็นดาบเชือดคอหอยผมเองแล้วหรือนี่ เที่ยวแรกที่28ทั้ง3ลำกลาดปืนกลอากาศเข้าใส่เป็นพายุบุแคมแล้วก็บินผ่านเลยไปแล้วกลับลำบินหวนกลับมาอีกครั้ง ผมฉวยโอกาสนี้ผุดลุกขึ้นวิ่งจากพื้นที่สังหารนั่นทันที ออกมาดำออกมาทางด้านซ้ายชายป่าโน้นให้ได้ ผมตะโกนบอกเจ้าดำที่ลุกขึ้นวิ่งมาติดๆและควบจีอย่างไม่คิดชีวิตพอถึงเขตชายป่าทหาร vietnam เหนือ2คนที่วิ่งพรวดพลาดออกมาประจันหน้ากันในระยะเกือบจะถึงตัว ชูดาบปลายปืนพร้อมกันแยกเขี้ยวขาววับเพียงแวบเดียวที่ผมมองเห็นผมก็ปล่อยกระสุนชุดสุดท้ายที่เหลืออยู่โดยที่สมองไม่ทันจะสั่งการ มันทั้งสองกระเด็นหงายท้องโดยไม่มีโอกาสร้องสักคำ ผมกระโจนข้ามศพมันไปซอยเท้าถี่ยิบโดยไม่รู้สึกถึงความเหน็ดเหนื่อยแต่อย่างใด หลุดพ้นเข้าเขตป่าทึบผมค่อยๆชะลอฝีเท้าลงความเหน็ดเหนื่อยเริ่มจะคืบคลานเข้ามาอย่างฉับพลันเดินบ้างวิ่งบ้าง พลันประสาทหูก็ได้ยินเสียงกูตะโกนเรียกชื่ออยู่ทางเบื้องหลัง ผมกับเจ้าดำชะงักหันขวับกลับไปมองดูก็เห็นทหารรับจ้างจำนวนหนึ่งกำลังวิ่งอกแอ่นตามมาเมื่อเข้าใกล้กันพอสมควรผมก็จำได้ว่าหนึ่งในจำนวนนั้นมีผู้กองอาวุธหนักของกองพัน606รวมอยู่ด้วย ผมรู้สึกใจชื้นขึ้นมาอีกเล็กน้อยเมื่อมีเพื่อนร่วมเดินทางมากขึ้น พวกเราทั้งหมดนับรวมกันได้11คนพอดิบพอดี พวกเราทั้งหมดต่างก็พากันลัดเลาะต่อไปด้วยความเชื่องช้าและระมัดระวัง พยายามหลีกเลี่ยงภูมิประเทศที่สงสัยว่าจะเป็นที่ตั้งของทหาร vietnam เหนืออยู่ตลอดเวลา3 วันผ่านไปอย่างเชื่องช้า ทุกฝีก้าวที่เราค่อยๆเคลื่อนที่ไปเหมือนเสียงกระซิบทวงวิญญาณจากพญามัจจุราช น้ำในกระติกเริ่มร่อยหรอและทำท่าจะหมดเอาวินาทีใดวินาทีหนึ่งในช่วงระยะการเดินทางที่น่าสมเพชนี้ พอถึงตอนเที่ยงของวันที่ 11 มีนาคม 2514 ทุกสิ่งทุกอย่างที่ติดตัวมาก็หมดเกลี้ยงลง เสบียงอาหารทุกชนิดเรียบบุตรน้ำหยดสุดท้ายในกระติกเพิ่งจะผ่านพ้นไปในกระเพาะอย่างสดๆร้อนๆความอิดโรยจู่โจมก็มาหาพวกเราทีละน้อยทีละน้อยแต่ละก้าวรู้สึกว่าน้ำหนักของตัวเราจะเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว พวกผมนั่งพักเหนื่อยอยู่ตามโคนต้นไม้กระสุน M16 80 นัดที่เพิ่งจะรับแบ่งจากพรรคพวกชักจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นจนผมอยากจะโยนทิ้งมันให้รู้แล้วรู้รอดไป ใกล้ค่ำวันนั้นพวกเราก็เริ่มออกเดินทางกันอีก ทุกคนตกลงกันว่าจะหาทางตัดเข้าเมืองล่องแจ้งแทนที่จะไปสนามบินนาสูตามข้อตกลงเดิม โดยข้ออ้างว่าเมืองนาสูมีระยะไกลเกินไปที่จะเสี่ยงเช่นนั้น เมื่อตกลงกันเช่นนั้นผมก็จำเป็นต้องนำทางเข้าเมืองล่องแจ้งอย่างไม่มีทางเลือก พวกเราเดินปีนป่ายไปตามสันเขาท่ามกลางความมืด ในช่วงต้องไต่ไปตามขอบผาอันสูงชันจวบจนย่างเข้ารุ่งอรุณของวันที่ 12 มีนาคมเราก็ต้องสูญเสียกำลังพลไปอีก2คนเนื่องจากปะทะกับหน่วยลาดตระเวนของเวียดกง เราสู้พลางถอยพลางจนหลุดพ้นจากการติดตามของพวกมัน แอบนอนพักเอาแรงในป่าทึบแห่งหนึ่งจนมืด จึงเริ่มคลืบคลานด้วยความลำบากยากเย็นต่อไปอีกเหมือนกับคนไม่รู้อนาคตของตัวเอง บางทีระยะทางเพียง1 กิโลเมตรพวกเราต้องใช้เวลาเคลื่อนที่กันทั้งคืน บางครั้งก็ต้องเลี่ยงกับระเบิดของพวกมันซึ่งวางดักเอาไว้อย่างกับตาสับปะรด ถึงแม้พวกเราจะหลีกเลี่ยงการปะทะเพียงใดก็ตามรู้สึกว่าโชคไม่ได้เข้าข้างพวกเราเลย กลางวันของวันที่ 13 มีนาคม พ.ศ. 2515 พวกเราก็ถูกเวียดกงประมาณ1หมวดบุกเข้าโจมตีเนื่องจากพวกมันตรวจการไปพบร่องรอยของพวกมันเข้าอย่างบังเอิญ ทหารรับจ้างผู้เคราะห์ร้ายอีก4คนต้องสังเวยชีวิตแก่ความบ้าคลั่งสงครามของทหาร vietnam เหนือผู้บ้าเลือดกลุ่มนั้น พวกเราที่เหลือต่างก็กระเซาะกระเซิงแหกออกจากวงล้อมอย่างชนิดเลือดเข้าตา จากจำนวน 11 คนเหลืออยู่เพียง 5 คนเท่านั้นคือ ผู้กองอาวุธหนักผบ.101 กองพัน606จ่าสิบเอกทวีกลางมณี และคนสุดท้ายพลอาสาสมัครดำเอมอิ่มเพื่อนร่วมตายของผมนั่นเอง พวกเราทั้ง5คนปรากฏตัวขึ้นที่สันเนินลูกชุดสุดท้ายถ้าลงจากเนินลูกดังกล่าวนี้เราจะต้องเดินผ่านทุ่งนาของบ้านน้ำชาเข้าสู่เทือกเขาอันสูงเสียดฟ้าของเนินสกายไลน์เอาไปที่ตั้งฐานทัพส่วนหลังของพวกเรา ผมมองเห็นเมืองล่องแจ้งปรากฏอยู่แค่เอื้อมเพียงแต่รอเวลาให้มืดค่ำเสียก่อนเท่านั้น ความหวังของเราก็จะบรรลุเป้าหมาย ถ้าผมจำไม่ผิดวันนั้นเป็นเวลา 9:30 น.ของเช้าที่เย็นเยือกของวันที่ 14 มีนาคม 2515 พวกเรานั่งซุ่มคอยเวลาอยู่ที่ชายป่าอย่างกระวนกระวายใจเกือบชั่วโมงเต็มๆไม่มีใครปริปากพูดออกมาแม้แต่คำเดียว ความหิวโหยและความอ่อนเพลียแผ่กระจายไปทั่วร่างกายจนรู้สึกลำคอแห้งผากที่สุดในความอดทนของใครคนหนึ่งก็สิ้นสุดลงออกไปเอาน้ำมากินกันเถอะ ผมนอนฟังเสียงธารน้ำไหลตั้งนานแล้ว ผมคิดว่ามันคงอยู่ห่างจากเราไม่ไกลนะ เสียงทหารรับจ้างที่หน้าตาซีดเซียวเหมือนกับคนอมโรคพูดทำลายความเงียบขึ้นมา ทุกคนขยับตัวผมเองก็หิวน้ำจนใจจะขาดแต่ความลังเลยังมีอยู่ในจิตใจความเงียบของภูมิประเทศรอบๆด้านทำให้ผมไม่ค่อยจะไว้ใจในสถานการณ์รอบตัวนักจึงทักท้วงขึ้น ถ้าพวกมันซุ่มคอยเฝ้าแหล่งน้ำนั่นอยู่พวกเราไม่ต้องโดนขยี้จนป่นอีกหรือ ทุกคนชะงักงัน เดี๋ยวผมจะออกไปดูคนเดียวก่อนถ้าเจอพวกมันผมจะถอยกลับมาช่วยยิงสกัดให้ผมด้วย ดำเอมอิ่มตัดสินใจฉวย M16 ลุกขึ้นด้วยความกระฉับกระเฉงเขาฉากแวบหายไปสักพักใหญ่ก็กลับมาด้วยอาการลุกลี้ลุกลนผมไปถึงแอ่งน้ำไม่มีแววพวกมันเลยแต่ เจ้าดำหยุดไปชั่วอึดใจเหมือนจะเกิดอาการติดอ่างขึ้นมาในฉับพลันและพูดต่อไปด้วยน้ำเสียงที่ตื่นเต้น มีศพ พวกเราอยู่บริเวณแอ่งน้ำประมาณ25ศพเห็นจะได้คงจะถูกยิงแต่เมื่อวาน หลังจากลังเลใจอยู่พักหนึ่งความหิวกระหายที่รุมล้อมทุกขณะจิตทำให้พวกเราตัดสินใจลงไปที่แอ่งน้ำทันที ผมกับจ่าทวีกลางมณีเดินรั้งท้ายผบ.อาวุธหนักและผบ.101และเจ้าดำเดินตัวปิวห่างออกไปอย่างรวดเร็ว ผมตุกแขนจ่าทวีพลางกระซิบ ผมว่าไม่ค่อยจะดีนะจ่าให้3คนนั้นล่วงหน้าเข้าไปก่อนเราจังหวะสักพักค่อยเข้าไปเผื่อมีอะไรเกิดขึ้นจะได้ช่วยเหลือกันทันท่วงที จ่าทวีกลางมณีมีความคิดเห็นตรงกับผมเวลาผ่านไปเกือบ10 นาทีก็ไม่มีอาณัติสัญญาณใดๆเกิดขึ้นเราทั้งสองคนค่อยๆย่องเข้าไปใกล้แอ่งน้ำที่มีหญ้าคาสูงท่วมศีรษะบดบังอยู่ด้วยความระมัดระวัง คราวแรกผมไม่สามารถมองเห็นแอ่งน้ำได้ถนัดนัก หยุดอยู่กับที่พยายามเงี่ยหูฟังก็ไม่ได้ยินศัพท์สำเนียงใดๆที่จะบ่งบอกถึงสิ่งผิดปกติที่อาจจะซุกซ่อนอยู่ในบริเวณดังกล่าวนั้น เสียงน้ำไหลเซาะขอบตลิ่งได้ยินอย่างถนัดหูผมขยับตัวถอยกลับด้วยความลังเลและสังหรณ์ใจ จรวด RPG ข้ามหัวพุ่งตรงไปยังแอ่งน้ำส่งเสียงโหยหวนเสียดแทงเข้าไปถึงหัวใจและพร้อมกันนั้นเสียงปืนกลนานาชนิดก็ระเบิดขึ้นรอบด้าน ผมใจหายวูบความรู้สึกบอกกับตัวเองว่าถูกล้อมเสียแล้ว ผมกับจ่าทวีกลางมณีหมุนตัวกลับ แต่มันสายเกินการไปเสียแล้วด้านหลังของเราบริเวณชายป่าเต็มไปด้วยเวียดกงยุบยับไปหมดพวกมันสาดกระสุนโปรยปลายมาอย่างเราโดยไม่ให้โอกาสพวกเราตอบโต้แม้แต่นิดเดียว ผมหมอบติดกับพื้นไถตัวเองไปตามป่าหญ้าคาเล่นแล้วก็เหมือนกับหมูป่าที่กำลังถูกพานตามล่าไม่ว่าเราจะแหวกไปทางไหนป่าหญ้าคาก็เอ็นลู่ไปตามเป็นการฟ้องตำแหน่งของตัวเองอยู่ในทีเหงื่อผุดซึมขึ้นเต็มหน้าความหวาดหวั่นจู่โจมเข้าสู่จิตใจจนสุดระงับผมเริ่มรู้ชะตาของตัวเองและแน่นอนเหลือเกินทั้ง3คนที่เดินล่วงหน้าคงจะจบเกมอยู่ที่แอ่งน้ำนั้นหมดสิ้นแล้ว พวกมันยิงตะล่อมเป็นวงแคบบีบเข้ามาทุกขณะเสียงย่ำเท้าดังสวบสาบอยู่รอบตัวผมก็จะทวีกลางมณีตัดสินใจผุดลุกขึ้นสาดกระสุนออกไปรอบทิศอย่างชนิดเลือดเข้าตาพร้อมกับออกวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตที่หมายก็คือชายป่าที่มองเห็นลิบๆอยู่เบื้องหน้า ผมวิ่งพลางยิงพลางจนกระสุนหมดแมกกาซีน มันฉุกละหุกจนผมไม่มีเวลาพอที่จะล้วงแมกกาซีนอันใหม่ขึ้นมาบรรจุต่อ อีกประมาณ 40 เมตรจะถึงชายป่า เงาทะมึนของเจ้าเวียดกงคนหนึ่งก็ถลันแวบออกมายืนจังก้าด้วยท่าทางที่กระหายเลือด ผมผลักปืนออกไปข้างหน้า มือซ้ายคว้าหมับเข้าที่ปลายลำกล้อง มือขวางัดพานท้ายปืน M16 ตีเฉียงออกไปสุดแรงเกิด ที่หมายก็คือปลายคางที่แหลมเสี้ยมนั้น ผมไม่ทันได้ดูว่าอาการของมันจะสาหัสขนาดไหน พอมองเห็นมันผงะล้มลงไปกองกับพื้น ผมก็ควบจีต่อไปอย่างไม่คิดชีวิต พอผ่านก้อนหินใหญ่ข้างๆทาง ผมก็รู้สึกเหมือนกับฟ้าผ่าลงมาตรงบริเวณต้นคอด้านหลังอย่างจังเบอร์ ผมล้มคว่ำลงไปนอนจูบดินอยู่กับพื้น แสงหิ่งห้อยพล่างพรายอยู่ในดวงตา พยายามพลิกตัวกลับไม่เห็นชัดว่าอะไรเป็นอะไร ผมมองเห็นรองเท้าคอมแบทหนาเตอะปลิววูบเข้ามาที่ปลายคางและคราวนี้ความรู้สึกของผมก็ดับวูบลงทันที